สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันนะครับ วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 นะครับ มาเริ่มต้นกันที่แผนที่อากาศนะครับ ในวันนี้นะครับ เราก็เห็นว่ามวลอากาศเย็นนะครับกำลังค่อนข้างแรงนะครับจากประเทศจีนก็ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนอยู่นะครับ รวมทั้งในวันนี้เองก็จะมีระลอกเสริมของมวลอากาศเย็นที่เข้ามาเติมนะครับ ก็ทำให้ประเทศไทยของเรามีความหนาวเย็นอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยภาคตะวันเฉียงเหนือก็จะมีอุณหภูมิลดลงได้อีกประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนภาคอื่นๆนะครับ อุณหภูมิก็จะค่อนข้างจะทรงตัวนะครับ หรือเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ บริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศหนาวนะครับ แล้วก็จะมีหมอกในตอนเช้าได้ โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดยอดดอยนะครับ ประมาณ 2-10 องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบนะครับ 11-14 องศาเซลเซียส สำหรับอุณหภูมิสูงสุดประจำวันนะครับ อยู่ในช่วงประมาณ 26-30 องศาเซลเซียสครับ สำหรับภาคตะวันเฉียงเหนือครับ ก็จะมีอากาศหนาวอยู่นะครับ แล้วก็จะมีลมค่อนข้างจะแรงนะครับ อุณหภูมิในเช้าวันพรุ่งนี้ก็จะลดลงได้ประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิยอดภูครับประมาณ 4-10 องศาเซลเซียส ส่วนพื้นราบทั่วไปครับต่ำสุด 8-14 องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดประจำวันประมาณ 25-28 องศาเซลเซียสครับ โดยภาพรวมก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นนะครับ สำหรับภาคกลางในวันนี้นะครับ ก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ พื้นที่อากาศหนาวก็จะอยู่ตามบางจังหวัดนะครับ อย่างเช่นจังหวัดที่ติดภูเขาหรือจังหวัดที่ค่อนข้างจะมีพื้นที่ป่าไม้นะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดประจำวันนะครับ ประมาณ 27-30 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับภาคตะวันออกครับ ก็มีอากาศเย็นถึงหนาวเช่นเดียวกันนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด 13-19 องศาเซลเซียสครับ สูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส มาในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออกครับ อากาศเย็นถึงหนาวแต่ตอนเช้านะครับ สำหรับพื้นที่อากาศหนาวนะครับ ได้แก่บริเวณจังหวัดเพชรบุรี และก็จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนบนนะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดประจำวันครับ 27-33 องศาเซลเซียสครับ สำหรับฝนนะครับก็จะมีค่อนข้างจะน้อยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนที่เกิดขึ้นบริเวณตอนล่างของภาคใต้นะครับ ก็เป็นฝนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับ สำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ 20-23 องศาเซลเซียสครับ อุณหภูมิสูงสุดครับ 31-33 องศาเซลเซียส มาดูในส่วนของกรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับ อากาศเย็นนะครับแล้วก็มีอุณหภูมิต่ำสุดครับ 16-19 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ ส่วนอุณหภูมิสูงสุดครับ 29-31 องศาเซลเซียส สำหรับในวันนี้นะครับไม่มีพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักนะครับเนื่องจากว่าฝนที่มีก็เป็นฝนเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคลื่นลมในวันนี้นะครับก็ไม่ค่อยน่าเป็นกังวลมากนักนะครับเนื่องจากว่าโดยภาพรวมแล้วก็จะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรเท่านั้นนะครับ ยกเว้นบริเวณภาคใต้ตอนล่างนะครับที่คลื่นลมนะครับยังคงมีกำลังอยู่นะครับก็จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการติดตามสภาพอากาศประจำวันนะครับก็สามารถติดตามเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ